สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมจนถึง 23 สิงหาคม หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดย ใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้ว ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 5-12 มกราคมค่ะ ส่วนไพ่ข้างล่างก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ข้างบนแต่ละใบนั่นเองค่ะ ไพ่2ใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวสิงห์นะคะ ไพ่2ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่ Main Energy นะคะ ชาวสิงห์นะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณเนาะอกหักเนาะเหมือนแบบว่าเพิ่งเลิก หรือว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน่วงหน่วงมานานแล้วเนาะเป็นลักษณะที่เป็นการเลิกกันแบบ ชั่วคราวนะคะ คือยังไงสุดท้ายคุณก็ต้อง กลับมาเจอกันจนได้นะ เพราะว่ามันเป็นการเลิกกันเพียงชั่วคราวนะคะ ถามว่าเลิกกับใครก็คือเลิกกับเนื้อคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ เลิกกับคนที่คุณรักนะคะ ทีนี้ ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ประจำตัวคุณก็คือตอนนี้จักรวาลกำลังปลุกคุณอยู่นะคะ ปลุกแล้วปลุกอีกนะคะ ปลุกเรื่องอะไร คือปลุกเนี่ย ให้คุณแบบตื่นได้แล้วนะคะ ให้มองดูความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ก็คือใครกันนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษนะคะ อาจจะเป็นคนรอบข้างของคุณตัวคุณเองที่เป็นคนยึดติดอยากจะครอบครองนะคะ หรือว่าอยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไป control ชีวิตเขาหรืออยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อยากให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ต้องลองพิจารณาดูเนาะคือจักรวาลพยายามปลดปล่อยคุณ ถ้าจักรวาลพยายามปลดปล่อยคุณก็อย่าง ความเป็นไปได้ที่สูงที่สุดก็คือ การปลดปล่อยคุณจากการที่คุณยึดติดนะคะ มากเกินไปนั่นเองนะ บางทีรักกันมันต้องมีช่องว่างให้แก่กันบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนไพ่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะ ก็คือ ถ้าคุณมีปัญหากันนะแนวโน้มว่าคุณจะแบบไม่เข้าใจคนรักของคุณนะคะ แล้วก็ถึงจะมี ใครก็ตามเนี่ยมาบอกรักคุณหรือว่ามาแบบ เสนอความรักให้คุณเนี่ย คุณก็จะเมินหน้าหนีไปเลยนะคะ เป็นเพราะว่าคือคุณกลัวว่าจะถูกทำร้ายซ้ำนะคะ คือกลัวเจ็บนั่นเองเนาะกลัวว่าเจ้าหมีตัวเนี้ยจะมาทำร้ายคุณนะ คุณก็ตั้งการ์ดไว้ก่อนเลยนะคะ กลัว ก็กลัวว่ารักไปเจ็บไปนะคะ กลัวมาก ทีนี้ ไพ่ใบถัดมาก็คือ King of Cups นะคะ ก็คือคุณเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะแบบนอยๆหน่วงๆอ่ะ ก็คือแบบมันเลิกกันแบบงงๆนะ ไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็แบบ คุณไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ คุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณจบแบบนี้เห็นไหมก็คือไพ่พระเนี่ย บอกว่าอย่าฆ่าเลยนะอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์คุณจบแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่อยู่เบื้องหลัง ของการกระทำของคุณเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องแม่และเด็กอะแม่และลูกนะคะ ก็คือลองพิจารณากันดูว่า กรณีแต่ละคนเนาะเกี่ยวกับที่เป็นแม่และลูกเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับคุณยังไงนะคะ คุณแม่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่าลูกคุณลูกติดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะคะ เรื่องความเป็นแม่กับเป็นลูกเนี่ยแหละคือเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ชาวสิงห์แก้ปัญหาไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแม่ของลูกอะไรอย่างงี้นะ ทีนี้ ใบ main energy ก็คือว่า The Sun เนาะ clarify ออกมาแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องอีโก้ของคุณแหละที่คุณแบบจะเห็นไหมนะ คือคุณน่ะอีโก้สูงมากเลยอ่ะเหยียบหัวคน ถ้าเป็นคนเนี่ยก็คือเหยียบหัวอยู่นะคะ เพื่อขึ้นไปจุดสูงสุดเนาะก็คือเป็นเรื่องอีโก้ของคุณแหละ คือคุณก็ เลยแบบไม่ค่อยอยากจะปรับความเข้าใจเท่าไหร่ทำได้แค่ส่องเขาเนาะส่อง อย่างเดียวเลย แก้ปัญหาไม่ถูกก็เลยไม่แก้นะคะ ไปส่องไว้ก่อน แต่ว่านั่นแหละ ก็คือคุณไม่อยากให้มันจบแบบนี้ แต่ว่าทำตัวไม่ถูกนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เกี่ยวข้องกับความเป็นลูกนะ จะแบบอยากจะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่หรือว่าลูกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ มาดูกันว่า คุณและเขานะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะหยุดนิ่งแบบนี้นะ <laughs> คุณทั้งคู่พอกันเลยอ่ะ คือตอนนี้ชาวสิงห์เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นของคู่รักชาวสิงห์ ถ้าไม่ตรงก็คือเรื่องราวสลับกันได้นะคะ ชาวสิงห์กำลังคิดอยู่นะ คิดแล้วคิดอีกคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะ แล้วก็ช่วงที่คุณคิดเนี่ยคุณจะแบบ คุณจะเริ่ม เห็นอะไรบางอย่างหรือว่าปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่าง หรือเห็นสัจธรรมอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็คุณมีปัญหาแน่นอนที่ตะกี้บอกไป คุณถึงแก้ปัญหาไม่ได้เนาะ คือมันมีปัญหาเข้ามาแต่คุณไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เนาะ ไม่มีแรงสู้อะนะคะ ทีนี้ The Magician ออกมาบอกว่าคู่รักของคุณเขาแบบ เขาโอเคหมดเลยตอนเนี้ย คือว่า ให้เขาทำอะไรอะเขาทำได้หมดเลย จะแบบว่าอยู่คนเดียวก็ได้ อยู่เป็นคู่ก็ได้ อะไรก็ได้เลยอะนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะแบบเป็นคนในวงวิชาการก็ได้ด้วยนะเป็นอาจารย์ในมหาลัยหรืออะไรก็ได้เนาะ ทีนี้ ไพ่สามถ้วยเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือให้เขาเป็นเพื่อนคุณเขาก็เป็นได้นะหรือว่าให้เขาแบบโกหกว่าเขาไปคืนดีกับแฟนเก่าเนี่ย ให้เขาทำเพื่อคุณอ่ะเขาก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ หรือว่าให้เขาเป็นเพื่อนก็ได้กลับไปคืนดีกับคุณก็ได้โกหกว่ากลับไปคืนดีกับแฟนเก่าก็ได้นะ ทำได้ทุกอย่างแต่ตอนนี้คุณทั้งคู่อ่ะก็คือว่าใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะคุณทั้งคู่เป็นแบบนี้อยู่เนาะเดี๋ยวแม่หมอเนี่ย ขอคำแนะนำจากจักรวาลนะคะขอ Universe นะคะให้คำแนะนำกับชาวสิงห์และคู่รัก1ใบค่ะ อะไรเอ่ย คุณแบบใช้อย่างอื่นไม่ได้แล้วแหละต้องให้จักรวาลช่วยอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้ คือ magical protection is necessary นะคะก็คือว่ามันต้องใช้ magic แล้วแหละนะก็คือว่า คุณน่ะช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่คุณเศร้านะคะแล้วก็แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะลองขอพรหรือว่าสวดมนต์ดูก็ได้เนาะแต่ว่าแบบ ช่วงเนี้ยมันต้องอดทนนะต้องอดทนไปก่อนนะคะ แล้วก็ ต้องให้ Universe นะคะช่วยเหลือแล้วแหละเนาะทำอะไรไม่ได้เนาะปัญหานี้เนี่ยมันก็ต้องให้ สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะเป็นคนช่วยคุณนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านใดนับถือศาสนาไหนก็ทำตามความเชื่อของแต่ละศาสนา ของแต่ละคนได้เลยนะคะ ก็ขอจบการทำนายของชาวสิงห์แต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ